สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ วันนี้มารำแก้บนให้คุณชนาภาอาจณรงค์ขอพรหลวงปู่ให้ได้รับโชคตอนนี้สำเร็จมีโชคมาแก้บนนางรำ7นางรำผลไม้9อย่างบายสีนะคะ ก็มีนางรำ7นางรำนะคะ แล้วก็รำเราก็จะมานะขอพรหลวงปู่ให้ ทางเจ้าภาพนะคะ FC เนาะ
เจ้าภาพสมของ ตามที่ขอนะฮะเรื่องอะไรนะ
โชคลาภ
โชคลาภ
เพิ่นรับโชค
ครับ
ใช่เพิ่นได้ ทั้งตัวทั้งตัวเลย ทั้งตัว ตั้งแต่วันฉลองแล้ว
พี่ย่าปากไม่แดงเลย ปากซีดๆเนาะ
ปากซี่ซี่
ปากขาว
ปาก โอ้ย ไปซื้อผลไม้รับมาจากสุดทางเลยที่รับ เมื่อคืนนี่นอนน้ำเดียว5-6 คนญาติเรานอนไม่รับ
นะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
เบาๆอาทิตย์เดียว
ไปเดี๋ยวอ้อยรู้ เดี๋ยวอ้อยมาแล้วมาที่ไลฟ์สด
เดี๋ยวยายอ้อยได้ยินเบาๆเดี๋ยวยายอ้อยได้ยิน
เดี๋ยวอ้อยมาที่ไลฟ์สดเดี๋ยว แว่นอยู่ในนี้
มาจ้า
เอามาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
เฟิร์นเปิดเพลงบ่
มันเปิด
อ๋อ
ทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ ช่อง
มาเด้อเร็วๆ
มาไหว้ปู่แล้ว
เปียวก็เปิดเพลงเอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าช่องแอนเฟมิลี่เป็นตัวแทนสะพานบุญให้กับคุณชนาภาอาจณรงค์รำแก้บน เนื่องจากขอพรองค์ปู่ในวันฉลององค์ปู่ประจำปีได้รับโชค วันนี้ก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ที่ได้รับโชคแล้วก็จัดนางรำ7คนผลไม้9อย่างพานบายสี2พานนะคะ ก็ขอองค์พ่อปู่ปาริจิตจงดลจิตดลใจ ขอให้ครอบครัวคุณชดาภาอาจนรงค์มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจ มุ่งมั่นปรารถนา หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ จะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่เหรอ มาเพื่อนเพื่อนซ้าย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอบอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ย ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้าย
ไปพบกันไป ไปพบกันไปห้อง อ่ะที่เหลือไป อ่ะโมยปีใบ
เบย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณชนา
ผ่า
ภานะคะ อาจณรงค์นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ได้รับโชครับลาภนะคะ ต่อปีต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
มาทำอะไรนี่
ประดับผ้า
มาดับ